บทที่ 285 ไอ้หนูแกกร่างเหลือเกิน ภารกิจระดับ SSS ตามหาอายสิทธิ์มารฟ้าเวลาไม่จำกัดคะแนนสะสม 10 ล้านคะแนนรางวัลคือหินวิญญาณ 10,000 ก้อน อีกทั้งยังจะมีรางวัลพิเศษของสำนักมารด้วย ข้อมูลของภารกิจนี้เขามีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อีกทั้งยังเป็นภารกิจที่ทั้งทวีปเทียนอวีนี่ไม่เคยมีใครทำสำเร็จมาหลายสิบปีในเวลาเดียวกันรางวัลก็อู้ฟู่มากเสียด้วย มองดูข้อมูลภารกิจในใจหลงเฟยยังกังขาเป็นพิเศษ อายสิทธิ์มารฟ้าที่ข้ามีมันอันเดียวกันไหมเนี่ย ไม่อยากจะคิดว่าบนโลกนี้ยังมีสำนักมารฟ้านะเนี่ย หลงเฟยยังคิดว่าเป็นระบบสร้างขึ้นมาเองไม่คิดว่าจะมีสำนักนี้จริง ฮ่าฮ่า รางวัลจะคุ้มค่าเกินไปแล้ว แค่หินวิญญาณ300ก้อนก็พอให้คนน้ำลายไหลแล้วไม่ต้องไปพูดถึงรางวัลพิเศษของสำนักมารอะไรนี่เลย ในใจหลงเฟยคิดมองดูอายสิทธิ์มารฟ้าในแหวนวิญญาณเขาค่อยๆคลี่ยิ้ม ภารกิจนี้ดูถ้าจะไม่เคยมีใครทำได้ เขาไม่ยอมส่งอายสิทธิ์มารฟ้าให้ใครแน่นอน เพราะยังต้องใช้มันในการฝึกปรือพลังจะส่งให้ได้ยังไงเล่า หลงเฟยเดินวนรอบห้องโถงใหญ่ของทหารรับจ้างรอบหนึ่งอ่านภารกิจที่ประกาศเอาไว้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พยายามเข้าใจกระบวนการรับงาน เมื่อเดินมาถึงนอกห้องโถงเขาจึงเห็นเงาร่างของหวังซือวินถูกห้อมล้อมเอาไว้ หลงเฟยตกใจพักหนึ่ง ไม่คิดเลยว่านางจะโดนหาเรื่องอีก รอบนี้พาคนมาด้วยเลยเหรอ สวีอวี เจ้าจะทำอะไรน่ะ เจ้าจะทำอะไรกันแน่ พวกเจ้าพวกเจ้า ได้ยินเสียงหวังซือวินถูกรังแกร้องให้ดังมาหลงเฟยในใจบีบรัด แย่แล้ว ในเวลานั้นเขาพุ่งเข้าไปอย่างเร็ว ก่อนหน้าหลงเฟยเดินจากไปไม่ทันไรสวีอวีได้พาคนกลุ่มหนึ่งมาหานางพากันเยาะเย้ยถากถางอีกครั้งกระทั่งธงรับสมัครคนที่นางทำขึ้นก็หักออกเป็นสองชิ้นรอบด้านคนมุงกันเต็มไปหมด สวีอวีมองหวังซือวินอย่างเย็นชา คนรักตัวน้อยของเจ้าเล่า วันนี้ไม่เห็นเจ้าบ้านนอกนั่นเลย หวังซือวินก้มลงไปหยิบธงของตัวเอง นางกล่าวระเยื้อใหญ่ สวีอวีไสหัวไปซะ สวีอวีส่งยิ้มสะใจ ไสหัว หวังซือวินหญิงชั้นต่ำเช่นเจ้าอย่าคิดว่าเป็นบุตรีของเจ้าเมืองแล้วจะทำอะไรก็ได้นะหากไม่มีกองกำลังของข้าหนุนอยู่ลำพังพ่อเจ้านับเป็นอะไรได้ ข้าให้เกียรติแล้วเจ้าไม่รู้จักรักดีทรยศข้าไปหาชายอื่นวันนี้หากว่ามันอยู่ข้าจะฆ่ามันแน่ เพิ่งจะกล่าวจบหลงเฟยจึงเดินออกมา เจ้ากำลังหาปู่เจ้าอยู่เหรอ สวีอวีสีหน้าเปลี่ยนในทันทีร่างของมันสั่นเทาอย่างคุมไม่ได้หันไปพูดกับชายหนุ่มข้างกาย ลุงห้ามันนี่แหละ หลงเฟยมองดูธงที่หักครึ่งแล้วเหลือบมองดูใบหน้าเปื้อนน้ำตาของหวังซือวินนางเหลือบตาขึ้น โดยไม่พูดอะไรและไม่รอให้สวีอวีเอ่ยเขาเดินเข้าไปตบหน้าเข้า ฉาดฉาด ข้าไว้หน้าเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอไง หลงเฟยโกรธจนถลึงตา สองฉาดตบลงไป สวีอวีถูกตบลงไปกองกับพื้นในพริบตาตามองเห็นดวงดาวใบหน้าที่บวมอยู่แล้วตอนนี้บวมกว่าเดิมเหมือนหัวหมูมันกล่าว ลุงห้ามันตีข้าฆ่ามันเร็ว สวีเจี้ยนซานสองตาครึ่งโกรธจ้องหลงเฟยเขม็ง ไอ้หนูแกโอหังนัก กล้ามาก่อเรื่องที่นี่ ไม่แหกตาดูซะเลยว่าที่ไหน พูดจบชายฉกรรจ์กลุ่มใหญ่รีบวิ่งเข้ามามีคนจำนวนนับสิบล้อมหลงเฟยกับหวังซือวินไว้ตรงกลาง สวีเจี้ยนซานแค่นเสียง กองกำลังตระกูลสวีกำลังทำงานใครไม่เกี่ยวข้องไสหัวไป ฟึบฟึบ พวกคนที่มามุงดูเรื่องสนุกถอยห่างไปรวดเร็วทุกคนนั้นล้วนมีสีหน้าลุ้นระทึก ฮ่าฮ่า ไอ้หมอนั่นซวยแล้ว กล้าตบหน้านายน้อยตระกูลสวี นี่เรียกทำตัวเองโดยแท้ สงสัยเขาคงตามจิตธิดาเจ้าเมืองอยู่แน่แต่ว่า เขาไม่สมควรโวยวายเรื่องคุณธรรมอะไรของตนในเมืองเทียนอวินใครจะกล้ามีเรื่องกับตระกูลสวีเล่ารนหาที่ตายโดยแท้ ตระกูลสวีอยู่ในเมืองเทียนอวินอย่างกำแหงยิ่งมันมีอำนาจแทบจะกุมทั้งแผ่นฟ้าไว้ สวีอวีเผยรอยยิ้มพึงพอใจ ขยะเอ๋ยกล้าโอหังกับข้าอีกสิมาดาเจ้าไม่สั่งสอนกล้าตีข้าวันนี้ข้าจะกระทืบแกให้ได้ เขาอารมณ์ดีขึ้นมาแล้วเมื่อวานตอนเย็นหากไม่ใช่เพราะพ่อของเขามีธุระด่วนไม่เหมาะแก่การออกจากบ้านเขาคงจะพาตระกูลสวีมาฆ่าล้างหลงเฟยตั้งแต่ที่ร้านอาหารแล้ว วันนี้เช้าตรู่เขาจึงเลยพาเหล่าทหารกับคนงานต่างๆมารอท่าและเดาถูกว่าหวังซือวินคงจะมารับสมัครคนที่นี่ คราวนี้ไม่เหมือนกับเมื่อวาน เมื่อวานข้างตัวเขามีแค่องครักษ์2นายตอนนี้กลับมี30กว่านายอีกทั้งยังมีท่านลุงห้าที่เป็นนักรบขั้นสูงสุดของระดับจ้านจุนอีกด้วย หลงเฟยแกร่งแค่ไหนคงสู้ลุงห้าที่อยู่ระดับจ้านจุนไม่ได้ สวีอวีหัวเราะดูถูก แย่งผู้หญิงกับข้า เจ้านับเป็นตัวอะไรได้ ไอ้หนุ่ม จะให้โอกาสแกมีชีวิตรอดอีกคราหนึ่งก้มหัวคุกเข่าสำนึกสหากนายน้อยข้าพอใจ จะยอมละเว้นชีวิตเจ้าคราหนึ่ง เขาชอบเหยียบย่ำผู้คนที่สุดอีกทั้งก่อนหน้าจะกระทืบ เขาชมชอบการที่มีคนมาคุกเข่าขออภัยเขาต่อหน้าคนอื่นด้วย สวีอวีมองดูหวังซือวินพลางยิ้มเย็น ซือวิน เจ้ามองดูสิไม่ช้ามันคงจะคุกเข่าขอชีวิตจากข้าแล้ว ฮ่าฮ่า เขาหัวเราะบ้าคลั่งอย่างสาแก่ใจรูปการเช่นนี้ตนคงชนะแล้วเขาอยากจะเหยียบย่ำจนหลงเฟยไม่มีที่ยืน ทว่าเขากลับไม่รู้ชะตากรรมตัวเองสักนิดหากรู้ตัวได้ก่อนคงจะไม่พาคนเหล่านี้มาด้วยตนเองหรือทางที่ดีควรพูดว่า มันไม่ควรมาเลย มองดูรอยยิ้มคลั่งของสวีอวีนั้นหลงเฟยเอ่ยเรียบๆแกชอบให้คนอื่นคุกเข่าให้สินะ สวีอวีหัวเราะกล่าว มีโอกาสได้คุกเข่าให้ข้านับเป็นบุญของเจ้า ไอ้ขยะเข้าใจหรือไม่ ระหว่างที่เขากำลังพูดอยู่นั้นหลงเฟยกวัดเท้าขึ้นมาเบาๆสวีเจี้ยนซานมีท่าทีระวังขึ้นมาทันทีสวีอวีเองร่างกายสั่นเทามันเอามือปัดป้องใบหน้าหลบอยู่เบื้องหลังสวีเจี้ยนซานแต่ยังปากกล้าด่าทอ ไอ้ขยะเข้ามาสิวะ มาคุกเข่าให้ข้า หลงเฟยโกรธยิ่งเขาใช้ท่าร่างวิชาตัวเบาออกไปเงาร่างเลือนหาย ในพริบตานั้นเองหลงเฟยมายืนอยู่เบื้องหน้าของสวีอวีเงาร่างของเขาเผยรอยยิ้มทะมึน คุกเข่าใช่ไหม ร่างกายหนักอึ้งสองหมัดขยับออกทั้งสองหมัดนั่นกระแทกลงไปตรงกระดูกหัวเข่าของสวีอวี แกรก เปาะ หลังเสียงสองเสียงดังขึ้นกระดูกหัวเข่าพลันแตกออกสวีอวียืนได้ไม่มั่นคงทรุดนั่งลงกับพื้นหลงเฟยใส่แยะยิ้มขึ้นเดินไปข้างหน้าจากนั้นยกเท้าขึ้น พลัก กระทืบลงไปที่หน้าของสวีอวี หน้าผากสวีอวีกระแทกลงธรณี พลัก บนพื้นปรากฏรอยแยกขึ้นบนหัวของมันมีเลือดไหลนอง เมื่อทำทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว หลงเฟยเดินกลับไปข้างกายหวังซือวินไม่ทุกข์ไม่ร้อนยิ้มบางเบากล่าว มีคนคุกเข่าคำนับศีรษะให้ด้วยเนี่ยน่ารักจัง ทั้งสิ้นใช้เวลาไม่ถึง3 วินาที เร็วไปแล้ว ทำเอาลูกตาหลายคนถลนจนแทบจะหลุดออกมา ทุกคนมีปฏิกิริยาแทบไม่ทันต่อให้เป็นสวีเจียนซานที่อยู่ขั้นสูงสุดของระดับจ้านจุนยังงงเป็นไก่ตาแตกชายฉกรรจ์รอบด้านเผยสีหน้ามึนงงสับสน ยะกก เสียงร้องราวหมูถูกเชือดดังขึ้นสวีอวีลุกขึ้นมาไม่ได้ทำได้แค่นั่งอยู่กับพื้นสีหน้าซีดขาวเจ็บจนร้องไห้ออกมา ท่านลุงห้าขาของข้าขาของข้า ฆ่ามันต้องฆ่ามันให้ข้า ในเวลานี้เององครักษ์พุ่งตัวเข้ามาคำรามลั่น ข้าจะรอดูว่าใครกล้า บทที่286ข้าจะกลายเป็นพ่อคนแล้วเหรอ เจ้าเมืองเทียนอวินมาแล้ว หวังป๋อตางพาองครักษ์ฝีมือดีกว่า50นายพกปืนยาวเข้ามาล้อมพวกสวีเจี้ยนซานเอาไว้ เขาเหลือบตามองไปยังหลงเฟยคราหนึ่งค่อยๆกล่าว ข้าดูซิว่าใครจะกล้าลงมือกับเขา สวีเจี้ยนซานคิ้วขมวดถามเสียงเย็น เจ้าเมืองหวังท่านจะทำอะไรหรือ หวังป๋อตางแค่นเสียงคราหนึ่ง สวีเจี้ยนซานแล้วเจ้าล่ะจะทำอะไร หวังซือวินเดินเข้าไปกล่าวเบาๆท่านพ่อ หวังป๋อตางลดเสียงลงพูด กลับบ้านแล้วพ่อค่อยจัดการเจ้า หวังซือวินพยักหน้าถอยหลังไปกล่าวกับหลงเฟยเสียงเบา ท่านพ่อของข้ามาแล้ว เจ้าไม่เป็นอะไรแน่ หลงเฟยรอสักครู่หนึ่งยิ้มไม่เอ่ยคำจริงๆแล้วคนที่จะมีปัญหาน่าจะเป็นฝ่ายต่างหาก สวีเจี้ยนซานกล่าว เจ้าเมืองหวังหลานของข้าถูกตีจนขาหักหลักฐานชัดเจน เรื่องนี้ตระกูลเราต้องสสางเกรงว่าท่านเจ้าเมืองคงจะต้องถอยให้พวกเราในเรื่องนี้ เขาไม่กลัวหวังป๋อตางเลยตระกูลที่ครองเมืองนี้คือตระกูลสวี อิทธิพลของตระกูลสวีใหญ่กว่าตระกูลหวังมากสวีเจี้ยนซานจึงไม่เห็นหวังป๋อตังอยู่ในสายตา หวังป๋อตังหัวเราะ ผู้อื่นข้าคงไม่สนใจ แต่เรื่องนี้ข้ากลับต้องสน เพราะว่าเขาเป็นลูกเขยของข้า เพิ่งจะกล่าวจบหลงเฟยอึ้งไปในพริบตาหวังซือวินเองก็เช่นกันทั้งสองคนเหมือนโดนฟ้าผ่ายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยววนี่มันเรื่องอะไรกันวะ คนที่ชมดูอยู่ก็มึนงงเช่นกัน ทุกคนต่างทราบเรื่องที่หวังซือวินเป็นคู่มั่นของสวีอวีถ้าอย่างนั้นทำไมหลงเฟยจึงเป็นลูกเขยของหวังป๋อตางได้เล่า ตามไม่ทันอยู่บ้าง สวีเจี้ยนซานในใจตระหนกรีบอ้าปากถาม ท่านว่าอะไรนะ หวังป๋อตางหัวเราะ ลูกสาวข้ากับสวีอวีมีสัญญามั่นนะถูกแล้วแต่ว่าลูกสาวของข้ากลายเป็นคนของเขาแล้ว อีกทั้งยังตั้งท้องแล้วด้วย แบบนี้ไม่เรียกว่าเขาเป็นเขยของข้างั้นเหรอ เฮ้อ ไม่มีสมองโดยแท้ หลงเฟยอึ้งไปอึ้งรับประทานของจริง ข้าจะเป็นพ่อคนแล้วเหรอเนี่ย แม่งเมื่อไหร่วะ กระทั่งตัวข้าเองยังไม่รู้เลย หวังซือวินเองหน้าแดงไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองคน ที่แท้เป็นเช่นนี้เอง มีลูกด้วยกันแล้ว เขาเป็นลูกเขยท่านจริงๆนั่นแหละ สวีอวีโดนสวมเขาคราวนี้ตลกดีแท้กระทั่งเขามีลูกแล้วยังไม่รู้อีก ฮ่าฮ่าฮ่าตระกูลสวีขายหน้าครั้งใหญ่แล้วคู่มั่นถูกคนเขาแย่งไป อีกหน่อยจะมีหน้าเจอคนได้ที่ไหนกัน คนรอบตัวต่างถกเถียงกันสนุกสนาน สีหน้าสวีอวีไม่น่าดูยิ่งตั้งแต่เมื่อครู่จากซีดขาวตอนนี้เปลี่ยนเป็นแข็งค้างไม่พอยังหน้าเขียวด้วยรู้สึกเหมือนว่าตัวเองไม่ได้ถูกสวมเขาธรรมดาแต่กลายเป็นควายไปแล้วจริง ฮ่าฮ่า โกรธเหลือรับประทาน สวีอวีตะโกน ลุงห้าฆ่าเขาฆ่าเขาให้ข้าที โดนเหยียดหยามขนาดนี้แล้วสวีเจี้ยนซานเองโกรธสุดๆนี่ถือว่าไม่ไว้หน้าตระกูลสวีเลยแม้แต่น้อย หวังป๋อตาง เจ้าคิดถึงผลลัพธ์ของเรื่องนี้บ้างหรือไม่ หวังป๋อตางค่อยๆกล่าว สวีเจี้ยนซานข้าจะเป็นท่านตายอยู่แล้วแน่ละต้องคิดถึงผลลัพธ์ เขายอมทุ่มหมดหน้าตักแล้ว เจ้า สวีเจี้ยนซานสองตาถลึงโกรธแค้นเสียงดุดันพูด ศิษย์ตระกูลสวีรับคำสั่ง ขอรับ ชายฉกรรจ์เหล่านั้นล้วนพุ่งเข้ามา หวังป๋องต่างเองไม่ได้เป็นพระอิฐพระปูนที่ไม่คิดตอบโต้ กองกำลังพิทักษ์เทียนอวินฟังคำสั่ง ขอรับ กองกำลังรับคำเสียงดังปืนยาวในมือบรรดาองครักษ์พร้อมขยับทั้งหมดเล็งตรงไปยังศิษย์ตระกูลสวี สวีเจี้ยนซานกล่าวเสียงหนัก หวังป๋อตาง เจ้าอยากเปิดสงครามหรือไง หวังป๋อตางยิ้ม คนที่เริ่มก่อนนะคือพวกเจ้าต่างหาก ปลายหางตาของสวีเจี้ยนซานกล้ามเนื้อเต้นระริกในเวลานี้เมื่อชั่งน้ำหนักดูแล้วกระทั่งชื่อเสียงของตระกูลสวีคงพังพินาศกระทั่งตัวเองยังโดนดูถูกไปด้วย ธนูขึ้นสายแล้วไม่ปล่อยคงไม่ได้ สวีเจี้ยนซานโกรธ วันนี้ข้าจะลองดูว่าเจ้ามีความสามารถอะไรกันแน่หวังป๋อตาง ข้า ศิษย์ตระกูลสวีพลันขยับ หวังป๋อตางเองหัวคิ้วขมวดมุ่นเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วเขาถอยไม่ได้แม้ครึ่งก้าว ลงมือ ในเวลานี้เอง ตูมม แรงดันแกร่งกล้าสายหนึ่งกดทับลงมาพาให้หัวใจของทุกคนหวั่นเกรง กระทั่งหลงเฟยยังสั่นไปด้วย เป็นพลังที่แข็งแกร่งยิ่ง เงาร่างคนผู้หนึ่งพุ่งเข้ามาตรงกลางกลุ่มเขาเหลือบมองหลงเฟยด้วยสายตาเย็นชาจากนั้นค่อยมองร่างของหวังป๋อตาง เจ้าเมืองหวัง ครืนนน หวังป๋อตางร่างกายสั่นเทารับไม่ไหวอยู่บ้าง หน้าผากของเขามีเหงื่อผุดพรายแผ่นหลังนั้นชุ่มโชกราวกับเม็ดฝนพลังกดทับอันสถานสะเทือนทำเอาเขาขยับไม่ไหวรู้สึกแย่ยิ่ง ในเวลานี้เองหลงเฟยเดินเข้าไปในใจเอ่ย ผู้อาวุโส ผู้อาวุโสเยียนหวงกล่าว ทราบแล้ว ระหว่างที่กล่าวนั้นมือหนึ่งของหลงเฟยแปะอยู่กับแผ่นหลังของหวังป๋อตางในพริบตานี้ผู้อาวุโสเยียนหวงส่งพลังสายหนึ่งเข้าไปในร่างหวังป๋อตาง คลื่นนน พริบตานั้นอากาศพลันระเบิดออกกระแทกพลังกดทับของสวีเทียนเหลยจนกระเด็นออกไป อีกทั้งในพริบตานั้นเองมันยังข่มทับหัวใจของสวีเทียนเหลยอีกด้วยร่างกายของเขาสั่นสถานต้องถอยหลังไปสามก้าวในลำคอเลือดลมพุ่งพล่านเลือดสดๆกระอักออกมาแต่เขาพยายามกลืนไว้ คนทั้งหมดต่างตะลึง หวังป๋อตางค่อยๆพูด หัวหน้าสวีท่านมีอะไรจะกำชับข้าหรือ สวีเทียนเลยกวาดตามองเมื่อครู่พลังกดทับนั้นช่างแข็งแกร่งยิ่งเขาเกือบจะรับมือไม่ได้อยู่แล้วกล่าวเสียงหนัก เจ้าเมืองหวังเวลาภายหน้ายังอีกยาววันนี้เรื่องที่ท่านดูถูกข้าสวีเทียนเลยจะต้องคืนท่านนับสิบเท่าแน่ พวกเราไป คืนยังไม่ไปอีกเกรงว่าตัวเขาเองยังรับมือไม่ได้ ตอนนี้เขารู้สึกว่าร่างกายภายในบาดเจ็บเลือดลมยังคงวิ่งพล่านต้องรีบรักษาอาการก่อน อีกอย่างข้างกายของหวังป๋อตางมีนักรบคอยช่วยเหลือ ต่อให้เขาไม่หนีไปเกรงว่าจะรับมือไม่ง่ายเช่นกัน นอกจากนี้เขามีเรื่องสำคัญที่ต้องไปดู สวีอวิตะโกนเสียงดัง ท่านพ่อแก้แค้นให้ข้าแก้แค้นให้ข้าด้วยข้าจะฆ่าหมอนั่น ท่านพ่อ สวีเทียนเหลยเดินไปข้างกายเขาในพริบตาตบไปครั้งหนึ่ง เจ้าขยะจอมหาเรื่อง ป้าบ ตบเข้าไปอีกฉาดเต็มๆสวีเทียนเหลยมองหลงเฟยอีกครั้งในใจปฏิเสธ ไม่ใช่เขาไม่ใช่แน่ๆจ้านหวางระดับ7ไม่ควรมีพลังกดทับแข็งแกร่งปานนี้ หวังป๋อตังวันนี้ดูไปไม่หวาดกลัวเลยท่าทางจะมีผู้แข็งแกร่งหนุนหลัง กลับตระกูลสวีก่อน คนตระกูลสวีจากไปแล้ว คนไม่น้อยพลันโห่ร้องออกมา ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ตระกูลสวีเจอไม้แข็งเข้าแล้วฮ่าฮ่าสะใจสะใจเหลือเกิน โดยเฉพาะเจ้าบ้านรุ่นที่สองของตระกูลสวีหมอนั่นชอบกร่างชอบข่มเหงผู้ชายรังแกผู้หญิงพาให้ผู้คนเกลียดชังมานานแล้ว เมื่อครู่เห็นมันคูอยู่บนพื้นราวกับหมาเช่นนั้นฮ่าฮ่า ตลกชะมัด เทพเป็นบ้า เจ้าเมืองช่างแกร่งกล้า โลกที่ตระกูลสวีไม่ได้ครองอีกต่อไปกำลังจะมาถึงแล้ว หลงเฟยปล่อยมือแล้ว ร่างของหวังป๋อตังสั่นเทาในพริบตานั้นพลังของเขาราวกับจะถูกสูบออกไปจากเมื่อครู่รู้สึกว่าตัวเองเหมือนคนยักย้ายแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเล็กราวกับมดซะอย่างนั้น หวังป๋อตังหันกายมาขอบคุณหลงเฟยในใจยินดียิ่ง เป็นชายหนุ่มที่ดี หลงเฟยรีบชูนิ้วทั้งสี่ก่อนจะกล่าว ท่านลุงข้าสาบาน ข้าไม่ได้มีอะไรกับบุตรสาวของท่านยิ่งกว่านั้นข้าไม่ได้ทำอะไรมิดีมิร้ายนางเลย เด็กในท้องของนางดูถ้าจะไม่เกี่ยวข้องกับข้าข้าขอสาบานกับฟ้าเลย อยู่ดีๆกลายเป็นพ่อเด็ก นี่เขาขาดทุนหรือเปล่าเนี่ย